สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่หลังจากทำดีกันมาแต่บ้านทันแหลกนะครับ คุณพ่อก็กลับมาย้อนทำวีด้วยนะฮะ ก็ จริงๆมีน้องทวงมาเรื่อยๆนะครับ กับยาตะการาสุนะครับ คุณพ่อไม่ได้แตะมันเลย คือลืมชื่อลืมมันไปเลยด้วยซ้ำว่าเคยมีนะฮะ แต่ว่า ด้วยการมาของการ์ดหนึ่งใบทำให้คุณพ่อ ปิ๊งไอเดียในการที่จะจัดยาตะการาสุนั่นเองก็จะเป็น เจ้าหมอนี่นะครับ เป็น promo แข่งร้านของเดือนล่าสุดเดือนเนี้ยเดือนมกราเนี่ยนั่นเองก็จะเป็นการ์ดหนึ่งใบที่ทำให้ยาตะการาสุเราเบ่งกล้ามนะฮะเรียกได้ว่าเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะนะถ้าไม่มีใบเนี้ยคือคุณพ่อบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยากและปวดหัวนะฮะก็มา ดูกันเลยดีกว่านะครับ Deck V นะแบบ ไม่ได้ทำนานนะคือเหมือนกับรู้สึกว่าไล่ทำดีจนเหนื่อยนะจนไม่ได้ทำ V เลยเนาะ ก็ deck เจเนซิสนะครับเป็นตัวเริ่มไหนก็ได้แต่ว่าแน่นอนนะครับเราต้องใช้เป็นนกอ้วงนะฮะเพราะว่า ความเต้าของมันนะครับ ไม่มีผลอื่นน่ารักอย่างเดียวจบนะฮะ Vanguard ตัวยืน van ของเรานะฮะก็จะเป็น ชื่อเต็มๆว่า เทพธิดาแห่งแสงอาทิตย์ยาตะการาสุ 13,000 มี force นะครับ auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี blast 1 soul blast 3ใช้ความสามารถข้างล่าง ต่อไปนี้ตามผลรวมของเกรดที่ถูก soul blast จากความสามารถนี้ 5 เกรด แถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่น7 เกรดหรือมากกว่า ลุก rear guard 2ใบ 9 เกรด จั่ว2 9 เกรดก็คืออะไร คือ soul blast เกรด3 3ใบนั่นเองนะฮะ ก็คือจะเป็น deck ที่เล่นกับเกรด3ค่อนข้างเยอะนั่นเองเนาะ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อ unit ของเราเข้าสู่ช่อง guardian soul blast 3 unit นั้นบวก shield 10,000นะครับ ก็จะเป็น deck ที่ขารับค่อนข้างใช้ได้ แต่ขาบุกค่อนข้างดีเป็น Genesis 1 deck ที่เน้นบุกแบบโอ้ แรงนะฮะ บุกแบบแรงๆนะฮะ เพราะฉะนั้น deck นี้คุณพ่อใส่เกียร์3ไว้10ใบนะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นเจ้าหมอนี่ เอามาช่วย soul charge เพราะว่าเรามีจริงๆอ่ะ ถ้าจริงๆเพราะว่ามันต้องใส่เกรด3มากกว่า10ไม่นับฮิวเพราะว่าถ้าเราไม่มีเกรด2ตัวนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าจะลดถ้าตอนนี้เราจะมีเกรด30มีฮิว4เป็น14แล้วก็มีเกรด2อีก4เป็น18ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราไม่มีปุ๊บเราต้องไปอัดที่เกรด3เพิ่มอีก 2-3 ใบเป็นเกรด3ที่เป็น unit เกรด3อย่างเงี้ย ต้องมี12 13ใบอ่ะเหมือนกับเล่นพวกไอ้นี่เลย Dimension เลย ก็จะใส่ตัวนี้นะครับเอามาช่วย soul charge นะครับเอามาช่วย soul charge ให้เราก็ ตอนแรกใส่3ใช่ตอนแรกใส่3เอ้ยใส่2เลยใส่3ถูกแล้วขึ้นไปอ่ะใส่4ไปเลยแล้วกันนะฮะกับ จอมเวทพลังวิญญาณครูดนะครับ 13,000 ไม่มีอะไรเลยนะฮะ auto van rear เมื่อลงสนาม soul charge 1ใบต่อ unit ในสนามเรา รวมมันด้วยมากสุดคือชาร์จ6ก็นั่นแหละมันต้องมี3เข้าไปบ้างแหละนะฮะ แล้วก็ นึกตั้งนานว่าจะใส่ตัวอะไรที่ทำให้ เราระบาย soul ที่ไม่ใช่เกรด3ออกไปได้นะครับ เพราะว่า deck นี้จะเก็บ soul เกรด3ไว้ให้ van soul ที่ไม่ใช่เกรด3ก็ถอดทิ้งได้หมด เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใส่เป็น ยูเรนัส1คู่นะฮะ ก็ เอามาใช้ skill ล่างอย่างเดียวเนาะ auto van rear เมื่อลงสนาม soul blast 2เอา force 1ใบไปแปะช่อง van นั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เกรด2 promo ใบเก่งของเราจะไม่ใส่ก็ไม่ได้เนาะ ชื่อว่า อสรพิษโลกเทวะ ยอมูลกันนะ หรือยอมูลกาด หรือยอมันกาด หรือจอมันกาด แล้วแต่จะเรียกนะฮะ ก็ ใช่ มันคือธีมนอร์ทแต่แวนการ์ดเราเป็นธีม เทพญี่ปุ่น นี่ธีมแร็กนาร็อก ธีมนอร์ทนะธีมลูกโลกีอะจอมันกาดเฟนริวอะ สมควรจะอยู่กับเฟนริว อันนี้จริงๆมันอยู่กับเฟนริวได้นะ เพราะว่ามัน soul blast เป็นเกรดอะไรก็ได้ คุณก็ไปหา เล่น combo ต่อได้นั่นเองก็10,000 shield 5 continue ถ้าในกรณีการ์ดใบนี้ soul blast จากความสามารถของ Vanguard สามารถ soul blast การ์ดใบนี้ในฐานะเกรด0ถึงเกรด3ได้นั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อ การ์ดของเราถูกส่งลง zone จาก soul ใน Battle Phase counter blast 1จั่ว1บวกพลัง 5,000 ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่ส่งลง drop zone เพราะฉะนั้น ยาตักการาสุถอดเกรด3บวก15,000ได้จั่ว1จะอยู่ใน soul ก็ดีอยู่ช่อง rear ก็แจ่มนะฮะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกตัวช่วย soul ซาดนะ ตัวช่วย soul ซาดเราก็จะเป็น โพมิทิอูสแห่งเพิ่มระบำ4ใบ10,000 shield 5 auto van rear เมื่อลงสนาม top deck 2ใบ1ใบยัด soul 1ใบแปะ top อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า Vanguard แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าแล้ว unit นี้แล้ว Vanguard เราจะบวกพลัง 5,000 ก็ ตีบวก 5,000 van จับลุกบวก10,000แล้วก็ Vanguard บวก 5,000 ด้วยเก่ง เอามาเอาเกรด3ยัด soul แล้วก็ อันนี้เป็นสล็อตว่างคุณพ่อใส่เป็นตัว sup ของเฟนริวมา ก็จะว่าตัวรับเฟนริวก็ไม่ได้ก็เป็นตัวกลางๆแล้วกัน แคมเปิลนะครับ10,000 shield 5 auto van rear เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul charge 1แล้วก็เอาการ์ด1ใบจาก soul ขึ้นมือ อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อน้องโจมตี soul blast 1ตัวมันบวก10,000นะครับ ก็ soul blast พวกเกรด0เกรด1เกรด2ที่มันยัดเข้ามา ให้มันบวกพลังได้ จนแล้วมันบวกจนจบ turn ด้วยไง สำคัญคือมันบวกจนจบ turn มันสามารถตี soul blast 1เป็น20,000แล้วก็ van จับงัดขึ้นมาบวก10,000สามารถ soul blast อีก1เป็น40,000ได้ แรง แรงเลยนะฮะ เกรด1เพราะใส่คนนี้มาเพราะว่ามันสามารถ soul charge ได้ง่ายๆ ก็เลยใส่เป็นแม่มด แอปเปิลมานะครับ 8,000 shield 10,000 auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่มี boost สามารถ soul charge 1ถ้า soul charge 1ยกน้องขึ้นมือ แต่ถ้า soul blast 3ไอ้ soul charge 2ไม่ได้ยกน้องนะครับ ก็จะเอาน้องขึ้นมือหรือไม่เอาขึ้นมือก็ได้ แล้วก็อีก skill หนึ่ง auto rear guard ไอ auto guardian เอาการ์ดหนึ่งมือหนึ่งใบยัด soul น้องบวก5,000ต่อเกรดได้ต่อการ์ดใน soul ทุกๆ3ใบก็คือ เอาน้องเข้า soul ปุ๊บเอาน้องมาการ์ดสามารถเอาเกรด3จากมือยัด soul ได้ แล้วก็น้องจะบวก5,000ต่อการ์ดใน soul ทุกๆ3ใบ แล้วก็ถ้าเราใน soul เรามีเกรด1 2 3เยอะ แล้ว Vanguard เราเป็นยาตะการาสุก็สามารถถอด soul 3เพื่อที่จะให้ บวกพลังน้องอีก10,000ได้ นั่นเอง ก็ หลากหลายประโยชน์ ค่อนข้างดีเก่งเลยแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ ใส่ชอบมากแม่มดแปลงนะ ก็ skill เหมือนกับโพมิทิอุสเนาะ auto van rear เมื่อลงสนาม top deck 2ใบ1ใบเข้า soul 1ใบแปะ top อีก skill หนึ่ง auto rear guard once per turn จะต่างกับโพมิทิอุสโพมิทิอุสตีแจกพลังให้ตัวมันกับ van แต่ว่าตัวนี้ van ตีแล้วถึงแจกพลังให้มันนั่นเองนะครับ ก็เมื่อ van ตี van กับตัวน้องจะบวก5,000 Deck นี้เกรด3มูมูซัวๆค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นใส่เปิด5 3ไว้เต็ม4เลยนะฮะ Deck นี้คุณพ่อไม่ได้ใส่อิกดาชิลไม่ได้ใส่โค้งอิกดาซิลเพราะว่าอะไร เพราะว่าโค้งอิกดาซิล ไม่มี soul charge ใช่ คุณพ่อไปดูมาแล้วมันไม่มี soul charge มัน soul charge ก็จริง แต่ว่า มันเอา soul มาเล่นมันก็เล่นได้จริงเอาอิกดาชิลมันก็เล่นได้นะก็ใส่แทน ไอ เนี่ย แล้วก็ใส่นอนแทนไอ้นี่เจนี่ไป ก็ได้ ก็แต่เบื่อแล้วไง คุณพ่อเล่นอิกดาชิลมาจนเราเบื่อแล้วก็เลยเบื่อ ก็เลยไม่อยากเล่นนะครับ Deck นี้คุณพ่อแนะนำว่าใส่ฮิวเกรด3เต็ม4ไปเลย เพราะว่า มันเป็นเกรด3ใส่ดอ PG เต็ม4อันเนี้ยแนะนำเลยว่าใส่ดอ PG 4ถึงแม้ deck มันจะสามารถจั่วได้นะ แต่ว่า deck มันจั่วจาก skill van ได้แต่ว่าไม่คุ้ม มือยังไงก็ขาดอยู่ดี ถึงแม้จะเป็น deck soul charge ก็ตามแต่แนะนำว่าใส่ดอ PG เต็มไปเลย แล้วก็คี8นะฮะ โอเค ก็ วิธีเล่นของมันค่อนข้างง่ายอันจริงๆก็เหมือนกับ deck Genesis ทั่วไปในต้นเกมนะครับ ก็ ขึ้น Perfect Ride ของมันแปลงได้ อ่ะ ก็จะมีแปลงกับเปิด5 3ก็แนะนำว่าดีๆหน่อยก็จะเป็นแปลง เหมือนเดิมกด skill แปลงก่อน top deck 2ใบ1ใบเข้า soul 1ใบแปะ top ก็สมมติว่าเปิดเข้ามามี2ใบนี้ มี2ใบนี้ ก็จะเกรด3เข้า soul ไปก่อน1ใบ แล้วก็เอาโพมิทิอุสแปะ top แล้วก็ skill ของตัวเริ่มจั่ว1ก็จั่วโพมิทิอุสขึ้นมา ก็ battle อะไรก็ตามจะใส่เริ่มหลังแอปเปิลมาคุณแอปเปิลมาต่อตูด แล้วก็ตี ชาร์จ2ไปเลยก็ได้ Apple อยู่ค้าง turn ไว้ เผื่อชาร์จได้เกรด3อะไรพวกนี้ แล้วขึ้น2อ่ะขึ้นเป็นโพมิทิอุส ขึ้น2เอาจริงๆขึ้นได้ทุกตัวเลยนะ อ๋อมีนี่ขึ้นไม่ได้ไอ้นี่ขึ้นได้ไอ้นี่ก็ลง van ได้เพราะว่ามันอยู่ใน soul มันก็เป็นเกรด3ได้เพราะฉะนั้นเกรด2ค่อนข้างดีสามารถลงได้หมดนะครับ ก็อาจจะเป็นโพมิทิอุส อ่ะสองใบหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบแปะ top สมมุติว่าเปิดมาเป็น คู่นี้ เป็นคู่นี้เพราะนะเอานี่เข้า soul ไปก็ได้ อันนี้แปะ top แล้วก็ตี check drive หรือเป็นคีก็เอาคีแปะ top ไปก็ได้ แล้วก็ขึ้น3เป็นยตกราสุนะครับ ลืมหยิบ Imaginary Gift Force เรื่อง Force เนี่ย คุณพ่อต้องบอกว่าคุณพ่อได้ลองแล้วทั้ง Force 1 Force 2เลย แนะนำว่ามันเล่นได้ทั้ง Force 1 Force 2อยู่ที่ deck ที่เจอละกันว่าจะเจออะไร ซึ่ง deck ของเราใส่ยูเรนัสไว้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อแนะนำว่าให้ force ข้าง แล้วก็ลงยูเรนัส soul blast 2ก็ soul blast ตัวที่ไม่ใช้นอนออกไปก็คือพวกเกรด1กับเกรด0 Imaginary Gift Force ช่อง van แล้วก็เล่นได้สบายๆแล้วคราวนี้แค่นี้เราก็สบายแล้ว Soul ตอนนี้เรามีเกรด3ใน soul 2ใบ เพราะฉะนั้นเราก็จะขาดเกรด3ใน soul อีก1ใบก็จะ วิธีทำก็จะมีแค่การ เร่งด้วยแปลงกับเร่งด้วย โพมิทิอุสหรืออาจจะลงคนนี้มา หรืออาจจะลงเป็นต้นนี่มา เพื่อที่จะ soul charge ก็แล้วแต่ อาจจะลงโพมิทิอุสสมมติว่าเปิดมาเป็นแปลงกับอันนี้คุณอาจจะเอาไอ้นี่เข้า เพื่อที่ให้ครบเกรด3 3ใบ แล้วก็ที่เหลือก็เล่นตามสะดวกแล้วไม่มีอะไรมากก็อาจจะลงคนนี้มา ที่ตูดข้างนี้สักข้างหนึ่งเพื่อความแรง แล้วก็อาจจะลงแปลงมาก็ได้หนึ่งข้าง ซึ่งถ้ามีแปลงเพราะนะว่าเอาแปลงอะไปลงข้างอีกข้างหนึ่งแล้วเอาอันนี้ลงข้างนี้ เพราะว่าแปลงต้องให้แวนวิ่งก่อน อย่างนี้ก็ได้จริงๆมันก็ได้หมดแหละไม่เป็นไร อันนี้ตีก่อน13 13 15บวก5,000มันกับมันเป็นเกรด3หรือสูงกว่าบวก5,000 Vanguard บวก5,000ด้วยจาก skill คนนี้ อันนี้ตีจริงๆมันต้อง soul charge เยอะกว่านี้นะแต่คุณพ่อทำให้ดูเร็วๆนะเดี๋ยวมันยาว เพราะว่า soul เราถึง8อยู่แล้วยังไงเรานับอยู่แล้วว่ามันถึง8เพราะฉะนั้น อันนี้บวก5ตอนนี้ Vanguard บวกอีก10,000 counter blast 1 soul blast 3ใบครับ1 6คนนี้คุณพ่อบอกเลยว่า soul blast ในฐานะเกรด3ครับ ถ้าเกิดว่าถอด soul 6เกรดเอ้ย9เกรด คุณจะได้ แถวหน้าบวกไปอีก10,000หมื่นหมื่น ถอด soul 5 gauge ได้บวกแถวหน้า10,000แถวหน้าใช่ไหมแถวหน้าหรือ rear แถวหน้าทั้งหมดบวก10,000เอา van ด้วยบวกอีก10,000ลุก rear 2ตัวถอด soul ได้7 soul ลุก rear 2ลุก rear แถวหน้า2ตัวแล้วก็9 gauge ถอด soul ได้9 gauge ได้จั่วคืนมา แล้วก็ตี แล้วก็ที่เหลือก็ลงข้าง แล้วก็ข้างวิ่งต่อแค่เนี้ย เล่นอยู่แค่นี้เลย ที่เหลือคุณก็ทำ quest เป็น deck ทำ quest สู้กับตัวเองไป ก็ ตัวที่จะเปลี่ยนได้จริงๆ Apple มันเก่งมากเลยคุณพ่อไม่อยากให้เปลี่ยนเลยถ้าจะเปลี่ยนจริงอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงออกซึ่ง แปลงมันก็เก่ง การ์ดที่แนะนำอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าใส่ได้ก็จะมีแม่มดกบที่ใส่ได้อาจจะต้องไปลดที่เกรด2ลง ถ้าเรามี promo แล้วคุณพ่อแนะนำว่าลดที่เกรด2มาใส่กบเอานี้ออกมาสัก2ใบแล้วใส่กบไปได้ ก็ไม่ได้แย่แต่ว่า เกรด2เราก็จะเหนื่อยหน่อย เหมือนกับตอนเล่นยูเรนัสเหมือนกับตอนเล่นแดนดารา เหนื่อยหน่อยเกรด2น้อยๆ มีแต่เกรด3นั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้กับยาตะการาสุนะครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ promo ใบนี้มาแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆเล่นได้ง่ายขึ้น ถึงได้มาจัดไงไม่งั้นคุณพ่อก็อาจจะเนียนๆดองไม่ได้จัดไปเลยก็ได้นะถ้าไม่ได้ promo ใบนี้มานะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับกับ deck ยาตะการาสุเจเนซิสภาค V นะครับไปลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ